กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมขานะคะช่วงนี้นะคะอยู่กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค ดูแลสุขภาพของคุณนะคะให้กลับมาสดใสแข็งแรงฟื้นฟูนะคะมีภูเขาเคอร์ซิตินนั้นนะคะที่จะทำให้เซลล์ของคุณต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะใครเป็นเบาหวานโรคปอดรูมาตอยด์ลองทานดูนะคะหนึ่งกล่องมีหกสิบแคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดราคากล่องละ สองพันห้าร้อย บาทโปรสองกล่องเหลือเพียง สี่พันห้าร้อย บาทหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสั่งซื้อได้เลย ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก นะคะ มากันที่ข่าวนี้นะคะมดดำคชาภาตันเจริญนะคะผู้แทนขวัญอุษามณีหลังคนสนิทของปูมัณฑนาหิมะทองคำนะคะ ออกมาซัดแรงจากกรณีที่มีคลิปเกาเหลานะคะยุ่มหัวเมื่อประมาณ สิบหก ปีที่แล้วเนาะตอนที่สมัยขวัญยังเป็นนางเอกช่องเจ็ดเนี่ยนะคะออกมาในโซเชียลทำเอาคนสนิทของปูมัณฑนาโฮซิริหรือหิมะทองคำนะคะออกมาฟาดนางเอกนะฮะขวัญอุษามณีต่างๆนานาว่าหิวแสงล่าสุดมดดำคชาภานะคะขนาดอ่านข่าวในรายการนะคะข่าวใส่ไข่ถึงเรื่องราวดังกล่าวเจ้าตัวก็บอกว่าเรื่องนี้จบไปแล้ว สิบหก ปีนะคะเอาตรงๆอันนี้พูดจากใจนะมันเป็นยุคตั้งแต่ยังไม่มีโซเชียลอ่าเรื่องอันนี้ยังไม่มีโซเชียลนะลานยังเป็นยุคเหมือนจะเป็น โทรศัพท์มือถือแบบรุ่น บี บี อ่ะลันจำ บี บี ได้ไหมเออแบล็คเบอร์รี่อะไรพวกนั้นแหละน่าจะเป็นยุคนั้นแหละยุคแบล็คเบอร์รี่นะคะ เธอเคยใช้ไหม ไม่เคยใช่เอาตัวไม่ทันแบล็คเบอร์รี่เหรอ ไม่ซื้อ เออเมื่อก่อนนี้คนในวงการบันเทิงเนี่ยนะคะเขาก็จะไม่ใช้โทรศัพท์ปกติเขาก็จะใช้แบล็คเบอร์รี่แล้วก็จะตามขอ PIN กัน เออตามขอ PIN นะคะ เรื่องนี้นะคะขอพูดแทนขวัญแล้วกันนะคะขวัญไม่ได้เป็นคนปล่อยคลิปเองมีคนเอาคลิปนะคะจากรายการเก่าๆนะคะ มาปล่อย ในรายการนั้นก็จะเป็นรายการดังบันเทิงดังทางช่องเก้า สมัยก่อนเป็นเป็นรายการบันเทิงดังทางช่องเก้านะคะก็เอามาปล่อยเพราะพี่เต๋าเห็นหัวไม้แล้ว ลูกสาวกูก็อยู่รายการนี้เยอะนะคะรายการที่อยู่บนฟ้าฟ้านะคะเออนะคะ มดดำยังอ่านข่าวเรื่องที่บอกว่าขวัญมีปัญหากับปูเนื่องจากขวัญหนีออกจากกองไปกับเพื่อนชาย อักษรย่อปอปลานะคะซึ่งเอาจริงๆขวัญก็ตอบไปหมดแล้วแหละนะคะแต่ขวัญเนี่ยก็ไม่ได้พูดว่าเป็นใคร เพราะวันนี้เนี่ยนะคะทุกคนก็มีครอบครัวไปหมดแล้วเข้าใจป่ะ แล้วก็พูดถึงนะคะเพื่อนชายกอไก่นะคะที่มาหาพี่ก้องไม่เจอขวัญนะคะที่กองถ่ายแล้วขวัญก็บอกว่ามีปัญหากับปู ปูปยาแล้วก็ปูมัณฑนาแสดงว่าน้องขวัญเป็นคนไม่ชอบกินเนื้อปูนะคะเพื่อนชายกอไก่ก็เดินไปด่านะคะซึ่งทั้งสองไม่รู้เรื่องเลย หรอ ใช่เหรอมดดำ ฉันฟังมาจากที่บ้านอีกเรื่องนึงนะ <laughs> ฉันฟังจากที่บ้านอีกเรื่องนึงนะ มดดำจำผิดหรือเปล่ามาสิบหกปีแล้วนะเธอ ฉันเพิ่งเจอขวัญไม่ปีที่แล้วเองนะฉันก็ถามเรื่องนี้ต่อนะมันเกิดอะไรขึ้นแต่ขวัญไม่ได้เล่าแบบที่มดดำเล่านะ จากนั้นเนี่ยปูก็ได้แจ้งแจ้งเจ้าของละครว่าวันต่อมามี เอส เอ็ม เอส สมัยก่อนเขาจะส่ง เอส เอ็ม เอส แรงเข้าใจใช่ไหม เธอเคยส่ง เอส เอ็ม เอส ชิงโชคไหม <laughs> เมื่อก่อนเนี่ยใครดูรายการเคเบิลทีวีอะไรพวกนี้เขาจะส่ง เอส เอ็ม เอส นะคะเข้ามาในรายการชิงโชคชิงของรางวัลนะคะเราจะใช้คำว่า เอส เอ็ม เอส นะคะปัจจุบันไม่มีแล้วเนาะ ไม่มีแล้วนะคะ เอส เอ็ม เอส นะคะมันก็จะเป็นแบบว่าส่งไลน์ <laughs> ส่งอะไรพวกนี้นะคะเออ นะคะเข้ามาในมือถือของปูมัณฑนาข้อความทำให้ครอบครัวแตกแยกปูเลยไปแจ้งความที่สน.ทองหล่อแสดงว่าสน.ทองหล่อดังมานานแล้วนะคะ เป็นสน.ที่พี่ปูคุ้นเคย <laughs> และคิดว่าขวัญเนี่ยเป็นคนป่วน เอส เอ็ม เอส หรือเปล่านะคะอันนี้เขาสงสัยอันนี้มดดำเล่าไม่ใช่กูเล่านะคะ มดดำยังเล่าให้ฟังว่าจุดเริ่มต้นตอนนั้นขวัญคบกับกอล์ฟพิชญะ ย้อนไปเมื่อ สิบหก ปีที่แล้วจากนั้นเนี่ยก็มีผู้ชายคนหนึ่งมาจีบขวัญออกไปกับผู้ชายอีกคนคนก็โทรไปบอกกับกอล์ฟว่าขวัญไม่อยู่กองนะไปกับผู้ชายอีกคนนะคะก๊อฟก็ของขึ้นบุกเข้ามาที่กองถ่ายนะคะช่วงวัยรุ่นนะคะตอนนั้นก๊อฟเขารักขวัญมาก รักขวัญมากและขวัญก็รักก๊อฟมากนะคะ รักมากกูจำได้เลย คุณแม่ปานี คุณแม่ปานีโดนเทค่ะ คุณแม่ปานี โทรมาหา โดนเทค่ะ โดนเทค่ะนะคะเปลี่ยนผู้จัดการใหม่นะคะคุณแม่โกรธมากคุณแม่มาทีวีพูบ่อยมากช่วงนั้น คุณแม่เล่าหมดนะคะเออคุณแม่โดนไอ้นี่ไง โดนเทยาเทเลอร์สวิฟต์ <laughs> นะคะ ก็เป็นเรื่องราวในอดีตมันก็จบลงไปแล้วแต่ว่าจำได้ว่าวันนั้นเจอไอ้ขวัญมันก็เล่าบอกว่า ไม่ใช่แค่นี้อะลานมากกว่านี้ เออ มากกว่านี้ขวัญมันเล่ามากกว่านี้แต่ฉันไม่พูดเพราะไอ้ขวัญมันลูกสาวฉันฉันไม่พูดนะคะ อ่ะมากันต่อนะคุณผู้ชมค่ะนะคะน้ำเพชรกับอาไทยใช่ไหมไม่ move on นะคะไม่ตอบข้อความคิดถึงนะคะ ที่ส่งมาหานะคะหลังจากมีข่าวว่าเลิกลากันไปนะคะสำหรับอาไทยกลมกิ๊กนะคะกับอดีตนางงามนะคะน้องอาน้ำเพชรอิสรีนะคะได้มาร่วมในการบวงสรวงเปิดกล้องภาพยนตร์นะคะพร้อมอัปเดตสถานะหัวใจนะคะโดยบอกกับนักข่าวว่าตอนนี้คณะหัวใจยังว่างนะคะตอนนี้ทำงานคนเดียวเลยเราเองก็ไม่ได้เร่งรัดที่จะต้องมีขนาดนั้นตอนนี้ก็ไม่ได้เปิดรับใครเลยนะคะแอบปิดกั้นนะคะเรา move on แล้วแหละนะคะต้อง move on นะคะแต่จะให้ อ่าเขาบอกว่าเริ่มต้นใหม่เนี่ยปรี๊ดปราดขนาดนั้นก็คงไม่นะคะแล้วนักข่าวยังถามต่อนะคะ ได้ข่าวว่าทางนั้นเนี่ยแอบส่งข้อความมาตลอดเลยนะคะข้อความต้องแอบส่งด้วยเหรอวะเออก็ส่งมาตรงๆตรงๆนะคะน้ำเพชรตอบว่าก็ขอบคุณค่ะนะคะที่ทักมาบ้างก็มีคิดก็ยังคิดถึงนะคะตัวเพชรเองก็ตอบขอบคุณบ้างอาจจะไม่ได้ตอบตลอดเพราะกลัวว่าตอบไปบ่อยๆแล้วจะ move on ไม่ได้นะคะเออแต่ก็ดูจากข้อความที่ทักมาก็น่าจะไม่ move on นะคะส่วนที่ถามว่าโอกาสที่จะกลับไป return หรือไม่ตอนนี้ก็ยังตอบเลยว่าเป็นเพื่อนกันดีที่สุดค่ะนะคะสำหรับน้องน้ำเพชรอิสรีนะคะแล้วก็น้องโกอะไรนะอาไทยกลมกิ๊กนะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค ดูแลสุขภาพของคุณให้กลับมาแข็งแรงฟื้นฟูนะคะมีภูคาวเคอร์ซิตินนะคะใครที่เป็นเบาหวานความดันโรคปอดรูมาตอยด์ลองทานดูตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหนึ่งกล่องมีหกสิบแคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดราคากล่องละนะคะ สองพันห้าร้อย บาทโปรสองกล่องลดพิเศษเหลือเพียง สี่พันห้าร้อย บาทสั่งซื้อได้เลย ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงหน้า นางงามดัง ฟ้องแล้ว ฟ้อง รู้สึกว่าจะมีหมายสี่หมายใช่ไหมลันแจ้งความฟ้องดำเนินคดีนะคะ ให้ศาลสถิตยุติธรรมเป็นคนตัดสินนะคะน่าจะโดนคนเข้ามาด่าต่อว่าเยอะนะคะเธอฟ้องแล้วนางงามท่านนั้นจะเป็นใครต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ